ให้ทีมงานผมบันทึกไว้หมดแล้วว่าเขาพูดอะไรบ้างแล้วก็จะยิ่งดีจะได้พิสูจน์กันว่าข้อมูลใครถูกใครผิดถ้าผมผิดผมก็ต้องรับโทษไปถ้าเขาผิดมันผมก็จะขยายผลเรื่องอื่นๆด้วยผมเรียกว่าเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับที่จะมอบให้กับทางคุณฟิล์มและครอบครัวผมจะสู้จนถึงทุกอย่างแล้วก็จะเอาความจริงทั้งหมดกระชากหน้ากากออกมาให้ได้ว่าใครผิดใครถูกยังไง
ถ้าอย่างเงี้ยพี่ฟิล์มเขามาแจ้งความกับพี่ค่ะ ตัวพี่อี้เองจะดำเนินการแจ้งความกลับไหมคะ
ผมต้องสู้กลับอยู่แล้วครับผมแต่จะแจ้งความหรือว่าจะฟ้องศาลโดยตรงเดี๋ยวผมกำลังพิจารณาอยู่ครับนี่ผมนั่งคุยกับทนายอยู่ด้วยครับจากนี้ไปวินาทีนี้ไปคือตาต่อตาฟันต่อฟันครับจากนี้ไปจะเดินหน้าทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับเขาหมดครับรวมทั้งคดีเก่าด้วยครับเรื่องเสี่ยอู้เรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเขาทั้งหมดนะครับผมจะหาข้อมูลรวบรวมทั้งหมดแล้วก็ขุดขึ้นมาใหม่ให้เขาได้สบายใจได้ครับว่าสิ่งที่เขาทำไว้ครับไม่ว่าดีก็ตามไม่ดีก็ตามครับ สังคมจะได้เห็นความจริงครับอยากจะฝากไปคำเดียวว่าตอนนี้เทวดาก็ไม่อยู่คุ้มครองแล้วนะครับอย่าคิดว่ายังจะทุกอย่างจะสะดวกสบายได้เหมือนเดิม
นั่นแหละครับคุณผู้ชม